สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับจะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ เจนัวกับอตาลันตานะครับ เจ้าบ้านเจนัวนะครับผลงาน โดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิง มีส่งกับสุดนะครับมาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเกมในลีกสิบห้าเกมหลังสุดพวกเขาบ่ชนะไผเลยนะครับเป็นการเสมอเจ็ดและแพ้ไปถึงแปดเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานะครับแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มาก็ตามนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่ด้วยกันมา และถ้าเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมในเกมหลัง ในในลีกช่วงหลังนั้นก็ถือว่า เฮ็ดผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะเกมในลีกหกเกม ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะรวดครับ มาได้ทุกนัดและเกมนี้อตาลันตาเองเขาจะได้ต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่มองว่ากับว่าน่าจะเบิ่งเป็นงานที่ยากเอียงนะครับ <coughs> เพราะถ้าเทียบ การเบิ่งจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับที่เฮ็ดผลงานได้ดูโดดเด่นกว่า แล้วก็เบิ่งคาดหวังได้ ดีกว่านะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้เห็นควรมาเลือกเชียร์อตาลันตาครับ น่าจะเก็บสามแต้มได้สบายนะครับ ฟันธงอตาลันตานะครับอตาลันตา น่าจะเก็บสามแต้มได้สบายนะครับสำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมูลไลท์ด้วยครับขอบคุณครับ